สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางช่อง YouTube พาพี่น้องมาเบิ่งปลาดุกรัสเซียปลาดุกวัดครับผมอู้ยพุ่นวิวงามๆครับ กูนะมีอยู่ตัวใหญ่พี่น้องอุ้ย กูนะ เบิ่งเอาเบิ่งเอา กูนะเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เขาวัดเขาว่านะพี่น้อง อยู่พุ่นบ่ได้เขาวัดเขาว่า มาบ้านหายาได้เขาวัดเขาว่านะพี่น้อง แล้วครับผมนี่ วิวสวยๆดอกบัวกำลังออกดอกครับผม เป็นหมากก็มีทางวัน วัดบ้านนงนก เขียนบ่นก กระเลี่ยนบ่นี่ครับ มาทางจอมพระพี่น้อง เอาวิวสวยๆยามแลงมาฝากพี่น้อง งามๆในวัดในว่าพี่น้อง เขตอภัยทานครับผมมีแต่ใหญ่ๆอยู่ทั้งนั้นเลย คุณนะ อยู่วัดบ้านยาผมก็หลายกันนะครับไม่มีตัวใหญ่กันสวายก็หลาย อันนี้มีแต่บักใหญ่ๆได้พุ่นนะพุ่น เบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอา น้องจำนีได้พุ่น แต่ว่าหลายคัก ใหญ่คักใหญ่เนี่ย ใหญ่จนสิบ่ฮู้จักคำอธิบาย มีแต่บักใหญ่ๆ ส่ำบีแข้งพุ่นขึ้นไป อื้อหลายคักพี่น้องเบิ่งรถพุ่นน่ะ นึกว่าสิมาให้เงียจะได้บุแล้วนี่เพิ่น บ่ได้มาให้เงียมาเบิ่งซื่อๆพุ่นน่ะเบิ่งเอาพี่น้อง พุ่นน่ะพุ่นน่ะ ลอยองลงเรียงอยู่พุ่น มีแต่แนวเดียว อยู่พุ่นก็มีแต่แนวเดียวเดียวพุ่นพู้นน่ะ ประมาณนี้พี่น้องดอกบัวโป่ง สู้ๆคือเก่าล่ะสู้ต่อไปพี่น้อง มาเบิ่งปลาดุกยักษ์ ปลาดุกรัสเซีย พุ่นน่ะ มีแต่บักใหญ่ๆพุ่น สิมาให้ผมนึกว่าสิให้ผมให้เงียเด้อพุ่นน่ะพุ่นน่ะ แต่ผมบ่ได้ให้เงียเด้อผมมาเบิ่งซื่อๆได้ถ่ายคลิปมาฝากพี่น้องครับผมประมาณนี้ล่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องนะฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมเป็นกำลังใจให้กันครับผม ช่องทาง YouTube ก็ บ่าวต้นสาวเจนแฟนเพจครับผมเออสาวบ่าวต้นสาวเจน Channel ทางเพจก็นี่แหละครับผมบ่าวต้นสาวเจนแฟนเพจ นี่ มามาชม สวยๆงามๆดอกบัวโป่ง พอคลิปหน้าผมสวัสดีครับ